ประเทศเขมรนี้ไม่มีน้ำท่วมหรอกปีนี้ฝนมันตกพอดีพอดีอยู่พอทำไรทำนาอยู่น้ำท่วมไม่มีทั่วประเทศนั่นแหละ ทั่วจังหวัดนั่นแหละ แต่อยู่ประเทศของคนน้ำท่วมเยอะอยู่ เชียงรายเชียงใหม่ กรุงเทพมหานคร สามสี่สิบจังหวัดนู่นน่ะประเทศเขมรไม่มีแล้วคนดูสิ คนเขมรทำงาน ทำการก็ธรรมดาอยู่ในประเทศเขมรสบาย พวกคนไม่ต้องไปเชื่อนักข่าวประเทศไทยแล้วหรอกเขาพูดหลอกลวงคนนะดิ ไม่มี ฝนไปตกประเทศไทยหมดนั่นแหละปีเนี่ย แล้วก็มีอยู่ทะเลเนี่ยก็ มีน้ำขึ้นสักนิดสักหน่อยอยู่
หลวงพี่ครับ ผมจะให้หลวงพี่ดูตรงนี้ก่อนหลวงพี่หลวงพี่บอกว่าจะไปเชื่อนักข่าวไทยแต่เนี้ย คนเขมรเขาเอามาลงเองนะ แล้วก็ลง ไม่กี่วันนะครับหลวงพี่วันสองวันมานี้ครับหลวงพี่ นะแล้วก็มี อันใหม่ด้วยผมจะให้หลวงพี่ดูก่อนนะ นะครับผม อยากให้หลวงพี่ดูก่อนเดี๋ยวผมจะมา พูดถึงนะครับหลวงพี่
ថ្ងៃនេះថ្ងៃទីម្ភៃប្រាំបួន បួនឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃប្រាំបងប្អូនអ
เนี่ย
ើយឆ្នាំនេះទឹកធំលិចអស់ហើយនេះ
เนี่ย
នេះ ទិដ្ឋភាព នៅនៅវត្តបងប្អូនអើយដល់ កហើយ
หลวงพี่ เนี่ย คนเขมรเอามาลงนะ
តែណា ជិះទូក ពេលយើងដើរអញ្ចឹង មើលសល់ប្រាំត
เห็นไหม คนนี้เดินแบบว่า
ទេ អូទឹកលិច
โผล่โผล่เนี่ย
មែន ឆ្នាំនេះទឹកធំមែនបងប្អូនអើយនេះអូនេះទូក ខ្ញុំបាន លើទូក ថត ជូន បងប្អូនបាន ទស្សនា
หัวแทบไม่พ้นน้ำนี่เป็นรู้สึกเป็นบริเวณวัดด้วยซ้ำหลวงพี่เห็นไหม แต่ไม่ใช่วัดหลวงพี่นะ
ទឹកលិច អស់ហើយ បងប្អូន។
วัดในเขมร เนี่ย หลวงพี่เห็นปะ
តយមកណែបងប្អូនអរគ្នា
เนี่ยตรงนี้ก็เนี่ยชาวบ้านเขาเอามาลงกัน
គ្រាន់តែលិច ភូមិ ភ្លាម ឡានឡើងប្រែតតាមភូមិ ដល់កសតតែក្មេងៗ ហែលទឹកក្មេងៗទលេដោយសារតែវាចេះហែលទឹកលឿនដោយសារប៉ុណ្ណឹងវាចាប់ដើមរៀនហែលទឹករៀនអីបងប្អូនដល់គ្នាដល់ពេលទៅធ្វើឲ្យឆាច់ឆែហែលទឹកណាបងប្អូនមើល។
นะหลวงพี่ เนี่ย นะฮะหลวงพี่
អូយតាណាក៏មិនរួចដែរអង្គុយមើលផ្ទះហើយបងប្អូនដែរ
อืม เนี่ยท่วมหมดเลยบ้านเนี่ย
តាណាក៏មិនរួចដែរអង្គុយមើលផ្ទះហើយបងប្អូនដែរ
ร้านค้าร้านขายท่วมหมด คนเล่นน้ำกัน เนี่ยเป็นภาษาเขมรด้วยหลวงพี่นะป้ายเห็นไหม หลวงพี่ ป้ายภาษาเขมรด้วย พูดภาษาเขมรอยู่แล้วพูดอ่ะ
ចូលតរស់ឡើង
เห็นไหมหลวงพี่ หลวงพี่เห็นนะ
ទឹកអីអឺអូតានេះក៏ចាប់ ឆ្កែចាប់អី ឡើងអស់ហើយ
น้ำทั้งนั้นเลยหลวงพี่เนี่ยน้ำทั้งนั้นเลย
មើលទៅទៅមិនរួចមើលទឹកនៅនៅតឡើងកំហុតឡើងរហូតយកឆ្កែចេញហើយតាយកឆ្កែចេញហើយតាណកលេថងមកកលេថងណកលេថងមកកលេថង
อืม
មានតិចណាទឹកលិចប្រហែលមើលតែតឹងពីនឹងបដោហើយទេតឹងហើយចង់ជា
อืม
បី បួនរយម៉ែត្រទេណា លិចពីលើអស់លីងទឹកហើយអាយុអាស៊ូចមកពីរបីស៊ូចអត់កម្រើកទៀតដឹកសដែកណោះបាទសសបងប្អូន
ดูเอานะครับหลวงพี่ครับ ดูเอานะนักนักข่าวไทยโกหกนี่หลวงพี่โกหกนะผมไม่อยากจะไป อ่า ลามปามหลวงพี่หรอกแต่อันนี้เอามาให้หลวงพี่ดู นะครับ เนี่ยรถอีแตนนี่ก็วิ่งกันแบบ โอ้โห ในน้ำเลยอะ รถต๊อกๆเนี่ย คนเต็มเลย นะ ดูนะครับหลวงพี่ อันนี้คนเขมรถ่ายมานะหลวงพี่นะ ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่นักข่าวไทยนั่นนะป้ายเป็นภาษาเขมรถ้าเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษแถวเนี้ย
លិចកលេថ អស់ ឡាំឡាំ
เขาไม่มีป้ายเป็นภาษาเขมรนะต่อเขาพูดอาจจะพูดคล้ายกับเขมรแต่ว่าไม่ไม่
ដល់ហើយ
ไม่มีป้ายเป็นภาษาเขมรแน่นอนแต่อันนี้ป้ายเป็นภาษาเขมร
ឡើង ទឹកឡើង បុកឡើងនៅ ផ្ទះឡើង
แล้วเขาก็คนพูดคนบรรยายนี่ก็เป็นคนคนเขมร
ពី ទឹក ពីទឹក ពីទឹកឡើង
เนี่ยโอ้คันนี้จมแทบจะมิดเลย
ខ្លាច ឆ្លងប្រព័ន្ធឆ្លងភ្លើង
เนี่ย สบายเลยหลวงพี่ คนคนเขมรใช้ชีวิตสบายอะไรเงี้ย ทำงานสบายใช่ไหม สบายถ้าไม่คิดอะไรก็ไม่สบายก็ไม่ซีเรียสอะไรก็ ไม่นึกถึงสิ่งที่มันเสียหายก็สบายนะผมว่าอืม ถ้านึกถึงหนี้สินภาระต่างๆผมว่าไม่สบายแน่ฮะ
អូ ដល់ បាត់លេងអី
ว่าทุกข์เลยซ้ำ บางคนคิดสั้นก็มีนะบ้านหลวงพี่หลวงพี่ นะ
អូសត្វដល់ ហើយណោះ
จริงๆน้ำท่วมมีทุกประเทศมันมีทุกประเทศหลวงพี่
ទឹកលិច មើលមិន ខ្មៅ មួយសត្វទេ
เพียงแต่ละแต่ว่าประเทศ อื่นๆเนี่ย
មេឃ
เขาก็ยอมรับความจริงเลยอันดับแรกเนาะอันดับต่อมาก็มันมีการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย คือน้ำท่วมมีไหมมีทุกปีครับบอกตรงเลย แต่แล้วแต่ตรงไหนมันจะท่วม
អ ើយ លិចលិចអស់ហើយ បងប្អូនអើយសូមជំនួយជួយ ផងមក ក្រុមហ៊ុនស្រែ ពក
นะฮะ แต่ว่าทางเชียงรายก็อาจจะบ่อยก็ต้องยอมรับทุกเกือบทุกปีเลยตรงนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยเขาแตกต่างไปจาก ประเทศเขมรเลยหรือว่าต่างจากประเทศเพื่อนบ้านเลยก็ได้ คือการชดเชยเยียวยา การดูแลจากภาครัฐ
ដល់ ក្រុមហ៊ុនអា សិនចាំនេះពងទឹកពងឡើង ខ្លាំងណា
และก็ น้ำใจของ คนไทย
មាន
ที่ไม่ทอดทิ้งกันเวลา บ้านเมือง
ប៉ើងតា ស្អីអស់លីង
เขาเรียกว่า ประสบพบภัยอะไรเงี้ยเขาก็จะจับมือกันร่วมมือกันดูแลกันไปอะไรเงี้ยนะของพี่
ប៉ើង អ ូផ្ទះនេះអូផ្ទះ ត្រាលិច
นะครับ เขาไม่ปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องเผชิญ ชีวิตลำพังนะฮะเขาก็ต้องช่วยกัน แล้วก็ ภาครัฐภาคเอกชนต่างๆก็ ช่วยกันบริจาคนะฮะ ทั้งสิ่งของเงินทองอะไรก็แล้วแต่มีหมดเลย ทีนี้การฟื้นฟูก็ง่าย จิตใจมันก็ไม่ย่ำแย่คนเราเนาะ อันนี้คือประเทศไทย แต่สิ่งหนึ่งเนาะที่หลวงพี่บอกว่าประเทศไทยนั่นแหละท่วมท่วมเยอะท่วมมาก เขมรไม่มีหรอก อันนี้ถือว่าไม่จริงนะหลวงพี่ ผมเชื่อว่าหลวงพี่พูดเท็จแหละ เนาะ อันนี้ผมเอามานี่แค่ไม่กี่คนนะที่เขาถ่ายเนี่ย มีอีกเป็นสิบสิบวิดีโอที่คนเขมรถ่ายแล้วเขาลงวันที่ด้วยนะ นะ เพิ่งจะเป็นตุลานี้ก็มีเยอะแยะไปเลย คือคนที่เขาเดือดร้อนเขาถ่าย แต่หลวงพี่อยู่ในวัดหลวงพี่อาจจะไม่ได้เดือดร้อนครับหลวงพี่ และ หลวงพี่บอก ทุกอย่างเนี่ยอย่าไปเชื่อนักข่าวไทย นักข่าวไทยเขาโกหก หลวงพี่ครับ นักข่าวเขายิ่งกรองนะหลวงพี่ เขายิ่งหาข่าว ที่เป็นข้อมูลเขา เขาแข่งกันด้วยทางทีวีอ่ะเขาแข่งกันด้วยในการใครถึงข้อมูลเร็วกว่ากันใครได้คมชัดลึกกว่ากัน อันนี้คือนักข่าวไทย และและ บ้านหลวงพี่ก็ถ่ายคลิปวิดีโอกันมาเองอันเนี้ยเนาะ เขาก็ถ่ายมาเองคนที่เขาเดือดร้อนอ่ะหลายอย่างมันพิสูจน์ได้จากตัวอักษรจากอ่า บ้านจากบ้านเรือนจากประชาชนจากการพูดจากภาษาทุกอย่าง มัน บ่งบอกแล้วก็ มันเป็นข้อมูลที่ความจริงอะหลวงพี่ที่เขาอ่า เอามาลงแล้วก็มาให้หลวงพี่ดูนะครับ เพียงแต่หลวงพี่บอกว่าประเทศเขมรไม่มีหรอกอยู่กันสบายๆหลวงพี่สบายแต่คนที่เขาเดือดร้อนก็เดือดร้อนจริงๆหลวงพี่ มีวัวมีควายที่ว่าเขาเลี้ยงไว้อะ ตายเยอะแยะเลยนะ ตายเยอะแยะเลยนะ เขาร้องไห้เขาเสียใจคนที่เสียหายอ่ะเสียใจทุกข์ครับหลวงพี่ทุกข์หนัก แต่คน ถามว่าหลวงพี่ทุกข์หรือเปล่าผมไม่รู้ไม่แน่ใจนะหลวงพี่แต่ว่าผมเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ร่างกายของหลวงพี่สบาย นะ สบายแน่นอนเพราะว่ากินอิ่มนอนอุ่น สถานที่ท้องที่ บริเวณที่หลวงพี่อยู่ มันไม่ได้ท่วมจริงๆไม่เดือดร้อนเลยครับหลวงพี่ ก็อยู่กันสุขสบาย เนาะกินกินอิ่มนอนอุ่น แต่ว่าที่เขาโดนก็หนักหนาสาหัสนะครับหนักหนาสาหัส ผมไม่รู้นะเป็นเพราะเหตุอะไรเป็นเพราะภัยพิบัติหรือเป็นเพราะคำสาปแช่งอะไรแต่ผมไม่รู้แต่ที่รู้อ่ะเขมรหนักมาก หนักอันหนึ่งจากน้ำจากภัยธรรมชาติหนักอันที่สองคือ ประเทศยากจนอยู่แล้วบอกต้องบอกตรงประเทศยากจนอยู่แล้ว แล้วก็อันที่สามก็คือการช่วยเหลือจากภาครัฐจากเอกชนต่างๆมันไม่มีทุกคนมันต้องเยียวยาตัวเอง แล้วหลังจากน้ำลดก็ต้องมาดิ้นรนนะคนเป็นหนี้ก็ต้อง ดิ้นรน ขวนขวายและนำซ้ำการเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วต้องลักลอบเข้าเมือง นะครับนั่นคือทุกข์ ภาระหนี้สินต่างๆที่มันก่อเกิดโดยไม่มีการอุ้มชูจากรัฐนะ มันก็หนักหนาสาหัสแต่ประเทศไทยเขาชัดเจนว่าเขามีครบเลยครั้งเนี้ย เพราะฉะนั้นเลยความหนักหนาเลยไม่เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยถามว่าน้ำท่วมไหมน้ำท่วมเหมือนกันท่วมเหมือนกันแต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะครับประเทศที่ใหญ่มาก ถ้าจะคิดเป็นจำนวนเฉลี่ยความการท่วมมันก็น้อยอีกนะฮะเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือมันเข้าถึงนะครับผมโอเคครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม